สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับร้าน Country Fishing อีกแล้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาปลีกส่งทั่วประเทศครับผม วันนี้นะครับทางร้านมีสินค้ามานำเสนอนะครับรอก ZERO BG 15 นะครับ ตัวนี้เป็นสี Limited Edition นะครับ Edition ยังไงฮะ ลองดูสีดีครับ นี่ฮะ รอก ZERO BG 15 สีทองนะครับ สีนี้นะครับ โรงงานเขาผลิตมาเพียงแค่ 4,500 ลูกนะครับ 4,500 ลูก นะแต่ทางร้านนะครับได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นะครับ 15 ลูกนะครับ สีนี้ผลิตมาเฉพาะ BG 15 เท่านั้นนะครับ นี่ฮะ ดูสเปคคร่าวๆกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ แน่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งลูกนะครับ ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ ลูกปืน5+1นะครับลื่นๆกันเลยนะครับ นี่ฮะ พี่ๆน้าๆนักตกปลาท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อย่ารอช้านะครับ นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ล็อตเดียวหรือเปล่านะครับ นะมันเป็นสี limited เนาะ เอาไว้ตกปลาเก้เก้โกโก้เลย โชว์เพื่อนๆนักตกปลาได้เลยฮะ นี่ฮะ นาๆท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพจ Facebook หรือ Lazada Shopee นะฮะ สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ ราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่ทักเข้ามาใน Facebook นะครับ ขอเก็บค่าจัดส่งเพิ่ม 50 บาทนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ